ไว้865ขออีก100ฝ่ายแต้ม ไฟเปล่าไม่หมดท่าผู้ชมท่าละ3 ครั้ง เบนมาโค้งหลัง20พับเพียบห่วงมือ เบอร์2เคาะไว้ เอาไว้ตั้งไฟเปล่าในแจ๊บ ตำรวจทั้งนั้นเลยผู้ชม ขยับขยื่นไหล เอาละตั้มโว้ยตอนนี้เวลามันก็ไล่ไปเรื่อย16 นาที 40 วิ แต่กลับไป ผู้ชมวันนี้รอ อยู่เป็นสักขีพยานเดี๋ยวผู้ชม 2,000 แต้มได้ไหม7 คนเต็มสูบนักกีฬาได้7 ท่านนะครับผู้ชมเปลี่ยนตัวได้2 ท่าน ถือว่า2 คนด้วยกัน นี่ลงไป7แต่ชุดนี้ไม่มีสำรองผู้ชม วันนี้อยู่ในการควบคุมของอาจารย์สมศักดิ์ชูชื่นหรือว่าอาจารย์จุกการประปานครหลวงสมัยก่อนไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์ สนามตรงนี้ยืนมาเป็นโอ้หลายปีดีดักละ ไฟเปล่าดี15 คะแนนไปนะครับ17 รอบผ่าน680เฮ้ย880ทันโทษหายไป2ตั้งมา ข้ามกลับไปเอ็ม ไฟเปล่าดี15 แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆจะได้ไหมไล่ 1,795โอ้อีกเยอะผู้ชมเชื่อผมเถอะไล่กันน้ำบานแล้วไหล เอาละตั้ง สูสีผู้ชมเอา แปรกับไปเอ็ม โอ้โหเดี๋ยวดูเบอร์9ผู้ชมยังไม่แผงอิทธิฤทธิ์ออกมาออดแสดงสดได้เลยเว้ย แปรกับไป6ไฟเปล่าดี15 คะแนน เอาละจะทันหรือไม่ทันผู้ชมเอาใจช่วยกัน 1,795 อยู่ที่1ไปก่อนแต่อย่าชะล่าใจนะครับประเภทกออยู่อีก3กันนะอย่ามองข้ามสโมสรกองทัพบกนั่นก็แชมป์ถ้วยไหลต่อหลายปีเหมือนกัน สโมสร ตบเปล่าเต็มยังในเบน ตบเปล่าในดิวใช่ไหมอีก เอาละ ตบเปล่าไปอีก15เต็มหมาห่วงมือโอ้โหรัวเลยผู้ชมบ่วงหันหน้าไหนเข้าหน้านั้นเลยผู้ชมอ่ะคนชักบ่วงชักต่อเลยครับแดง ฟ้าปักเฮ้ยเกือบ เอาละตั้ง ช้าๆไหลเร็วเร็ว ฟ้าโดนละ อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องแบบนี้ร้องเลยแบบนี้ร้องไปเลยถ้าเข้าแบบนี้ร้องให้ลั่นให้สุดเสียงไปเลยเอาไฟ เปล่าโอ้โหตูดเตินเข้าหมด เอาละเว้ย970 3 ใบหลักพันหมาบวงโอ้โหยังไม่20 นาทีผู้ชมตักเข้าไป 970ทำการแข่งขัน40นาทีนะครับโอ้โหผมบอกเลยผู้ชมว่า อีก3ใบนี้จะลงพันแล้ว3ใบลงพัน ไฟบวงดี ไหล15คะแนนครับร้อยโทนี่ทำไม่ดูไม่ชี้กับใคร แอ๊กเลยผู้ชมหมายเลข4เป็นไงออสเป็นไงเฮ้ยโธดักขึ้นไปอีกเขาบอกแต่ก็ไม่ต้องซ้อมหรอกแค่ยักคิ้วก็เรียบร้อยแล้วปับเพียบ เอาละเช้าไป ตั้งไปครับนะ ไฟ เปล่าแม่เด้งเลยผู้ชมเอา พับเพียบวางมือ4ตั้ง ข้างบวงยังทันนะไหล15คะแนนครับ10ตำรวจโทอุดมพลทองยั่งยืนสิ่งร้ายจาก8 ริ้วผู้ชมจะเชิงเซาอีก15เอาละเช้าไหม ไหล เรียบ15คะแนนเต็มครั้งสุดท้าย เล่นท่าอื่นต่อไป ขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีมสโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติรอบชิงชนะเลิศผ่านไปแล้ว20นาทีผ่านทำคะแนนได้ 1,030 คะแนนยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณ19นาทีเศษ ปรบมือเป็นกำลังใจอีกสักครั้งครับผู้ชม20นาที 1,030 คูณ2ผู้ชม อีก1,000 กับ 30ไหวไหม เอาละถ้ามันหมดไปเรื่อยขยับ เอาละตั้ง โค้งหลัง แต่กลับไปค่อยๆข้างบวงดี แม่เบอร์หนึ่งหมดไปคนสบายไม่มีเกะกะใครเลยเว้ยแต่กลับไปเอ็ม เบอร์สี่มา ข้างบวงเบอร์สองยังไม่เข้าที่ไว้เอ็มโว้ยหมาบวงพุงหลำหลามไปหน่อยนะเอ็มนะกินก็ไปที่มึงเอาละตั้งช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นี่ร้านอาหารอย่างเดียวเหมือนกัน15แต่ไม่ใช่บ้านกูนะ ที่ไหนไปเอาละเต็มหมาเปล่าดี ข้างบวง เมื่อลงรูลงรู เอาละวะทำยังไงก็ได้บังคับให้เข้ารูเยอะๆแบบเนี้ยไหลลงรูไปเลยได้แต้มสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่หมาเปล่าโอ้โหอะไรก็เข้าคนชักบ่วงตะคิวไม่กินมือหรอกวะนะ ดักไปหมาเปล่าเข้าอีกแล้วโอ้กูว่าพวกมึงเอาแชมป์ไปเถอะไปกูจะได้เก็บของด้วย เอาละตั้งไว้ มันเข้าเกินนะผู้ชมเข้าจนแบบโอ้โหเข้าแบบไม่ให้พักให้ผ่อนเลยอะดักไว้ ไฟบวงดี เข้าอีกแล้วไม่ให้หยุดหายใจเลยผู้ชมนี่ถ้าเป็นที่บ้านแล้วมึงเอ้ยขอร้องเถอะถูกถีบตกเตียงไปแล้วเข้าเยอะเกิน เอาละ ข้ามกันไปอีก22 นาทีผ่าน18 นาทีสุดท้าย18 นาทีต้องการตะกร้ออีก900ไหวไหม900ดี เอาละช้าไว้เก้าอี้นั่งได้เลยครับตรงนั้นว่างหยิบไปเลย จะเอา2 ตัว 3 ตัวเชิญครับแต่ขอร้องนะน้องนะอย่าเอากลับบ้าน นั่งได้นั่งได้ ตามสบายเลยครับตามอัธยาศัยถ้าใครอยากจะชมอยากจะดูเชิญ เอาละช้าไว้ พับเพียบบวง
ว่าวมันโชว์อยู่ในเนี้ย
สวย
หลายวันแล้ว
ค่อยๆพับเพียบบวง ศีรษะช้าไว้ ไม่ข้ามครับไปสโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เลิกวันที่ 18
นี่ก็ว่าที่แชมป์เหมือนกันแต่ก็ยังลุ้นอีกหลายคณะเพราะว่าประเภทกอนี่ผมบอกเลยนะระดับสโมสรระดับทีมชาตินี่มันอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันผู้ชมใครชนจบเลยผู้ชมขึ้นไปชนจบแบบนี้ชนทัก 4-5 ทีนิดแทบจะแพ้เลยล่ะ ไฟบ่วง
ผู้หญิงมีป่ะ
25เอาละ
มีไหมผู้หญิง
9ไฟเปล่าดี15 คะแนนเปิด2ยังเข้าน้อยไปหน่อยไว้เอ็มไว้ มันอยู่คู่นี้นะนี่แหละครับคู่ 2,000 นี้นะดี ไฟเปล่าเยี่ยม15 คะแนนโอ้โหเบอร์4วันนี้เขา อะไรเขาก็ไว้เอ็มไว้ ขยับ ไฟบวงเยี่ยมอีก25เอาละดู scoreboard ด้านนู้นนะครับ1185ใช้เวลาไป23 รอบครึ่ง ไฟบวง เอาละตั้ง ไฟเปล่าดี ไม่หยุดไม่หยุดไว้เอ็มไว้พี่ขอกันแล้วกันโค้ง20ไหลกันไปออสแอด ข้างบวง ไหลเอาละเอ็มโค้งหลังแม่ยืนส่งดีผู้ชมคู่นี้นะดูฟ้าปัดแม่ชนอีกไว้ โค้งหลังเยี่ยมไฟบวงมา โค้งหลังดีไว้ตั้มไม่ตก ตกในบวงไว้เอ็ม ข้างบวงแหวบไหล ดีครับ15 แต้มไม่ได้9ไปได้ไปได้ แวะเวียนมาชมกันกับขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ชมนะ จะลุกจะนั่งก็ระวังพวงกุญแจกระเป๋าสตังค์ด้วยนะผู้ชมนะขยับเข้าขยับออกไฟเป่าอีก15ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับโดยท่านนายกของเราท่านธนาชัยประสิทธิ์แล้วก็เลขาธิการนะครับท่านพลเรือโท บุญชิตภูมิพิทักษ์ไหล15แล้วก็พันนายกเลขาหลายๆท่านผู้ชมนะมา จัดตะกร้อให้ได้ดูได้ชมกันหมาบ่วง15มีกาชาติก็ต้องมีตะกร้อลอดบ่วงมันเป็นของคู่กันผู้ชมตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาแล้วนี่ก็100 ปีแล้วนะผู้ชมนะค่ำคืนนี้ใครได้ถ้วย100 ปีก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าอีก100 ปีถ้าจัดอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหนกันมั้งดักกันไปอีกหลังบ่วงมือ หาวระตั้ง พับเพียบบ่วง ไหล โอ้โหหน้าเข้าหน้าเข้า โค้งหลังหมดตั้ม เอาละ14รอบครึ่งเวลามาแล้วนะ 1,250 ขยับเตะแป๊บเดียวผู้ชมเบอร์4ออกมายืนนะสลับกับเบอร์1นี่ข้างบวง ข้างบวงมือ15อะไรก็เข้าผู้ชมเห็นไหมถ้าทางกีฬาแม่ไม้ตะกร้อไทยผู้ชมไม่แพ้ชาติใดในโลก ขยับนะ นี่นะครับข้างบวง15เอาละเว้ยนี่คนไทยแท้ๆนะไทยล้วนๆขยับ สวยมา ข้างบวง15เอาละลูกก็15 15 10ลูกก็150 1,295โอ้นี่ยังไม่แซงใครเลยนะโค้งหลัง ข้างบวง ดีเอาละน้ำเงิน ข้างบวงโอ้ไม่ตกด้วยผู้ชมเพลินตาเลยวันนี้ แต่กลับไป โค้ง เอาละอย่าชนเยอะอย่าชนเยอะเดี๋ยวเดือดร้อนเวลามาแล้วด้วย 1,795ไว้เอ็มไว้เป็นที่ตั้ง ไฟบวง25เอาละตั้ง ข้างบวงมือ ไฟบวงโอ้โหเฮ้ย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 จะลอยนวลไปนานแล้วเว้ยพับเพียบบวง แต่กลับไป9โค้งหลัง ไหลลงไปอีก20แต้ม เอาละเอ็มบอยขยับอีก3ใบถึงจะทันเวลาโค้งหลังแดงแมนยูได้แต้ม ไปแล้วไปแล้วขยับขยื่น หลังบวงมือ30มาแล้วนะไล่มาแล้วตอนนี้ 1,365 หลังบวงมือ30จะหนีไปไหนหนีไปไหนลูกเดียวหลังบวงมือ3ลูก90แต้มและแล้วอวสานอินทรีแดงมิตรชัยบัญชาก็ตกเครื่องบินตายเรียบร้อย มา ยาวไป ยาวไป ขยับขยื่นมาบวงมือ เอาละสิซะ ทันไหมทันไหม 1,795ผมว่าน่าจะแซงผู้ชมแต่ 2,000 นี้ก็บู้บี้กันละ ขยับ ไฟบวง25 1445โอ้โหเบอร์4วันนี้แม่น่าจะได้ man of the match นะผู้ชมเตะอะไรก็เข้า เอาละตั้ง ข้างวงมือ ได้ไว้แชมป์ไว้ ขอดูเวลาอีกนิดหนึ่ง 28 นาทีครึ่ง เหลือ 11 รอบครึ่ง ได้นะได้นะ 1,485 เอาละตั้งอีก ดีค่อยๆเดี๋ยวไว้ให้กำลังใจพี่ออสหน่อยเว้ยวันนี้พี่ออสใจไม่ค่อยดีเลยเว้ย เอาละตั้งไว้ พับเพียบบ่วงมือเอาละตั้งมันอยู่ที่เบอร์9เนี่ยผู้ชมบานเลยครับเบอร์9นี่อีกเพียบ ข้างบวงแม่รถสวยงามผู้ชมทั้งคู่เลยนะ เนี่ยไฟบวงเรียบร้อยครับอีก25ของเชียร์มาเยอะผู้ชมวันนี้สมาคมแม่บ้านตำรวจมากันเพียบสวย25ข้างบวงเรียบ อย่าตกอย่าตกไม่เข้าไม่ตกไฟเปล่า ได้นะได้นะ กอดเลยแล้วกัน 1,795 พออยู่อีก3คณะไปเพชรกอ2 คืนนี้ผู้ชมอย่าพลาดผู้ชมเราก็จะจากกันแล้วพับเพียบ ได้แต้มผู้เล่นหมายเลข6 29 นาทีผ่าน พับเพียบเรียบร้อยเต็มไหมเต็มครั้งสุดท้ายมีโค้งอีก3ใบผู้ชม ฟ้า20ข้ามกลับมา โค้งหลังเยี่ยมโอ้โห2 ทีพอผู้ชมไม่ต้องเล่นมากไม่ต้องพูดมาก 1,560โค้งหลัง20เอาละตั้งไว้ โค้ง ไหลแม่ เอาไว้ดิวไว้ ข้างบวงในออส ข้างเปล่าอย่าหยุดอย่าหยุดมาไหนมาได้ ขอสัก 2,000 แกแล้วกันไอ้ 1,795 นี่มันน่าจะไม่รอด โค้ง ลูกนี้ โอ้โหสมองแทบเสื่อมเลยผู้ชม เอาละตั้งไว้ โค้งหลัง20ระวังแผงไฟ แถมจับได้จับได้10 นาทีสุดท้ายเต็มเต็ม 1,560 เหลือ10 รอบ เอาละตั้งไว้ถ้าตามสถิติที่ผมบอกนะ5 นาที10 นาที500ก็นี่ถ้าได้500ก็ 2,000 กับ 60 แต้มจะได้ไหมผู้ชมอ่ะมาดูกันติดตามชมกันอีกประมาณ10 รอบเลิกแล้วผู้ชม ข้างบวง15ขยับ บอกกันต่อไปด้วยนะครับผู้ชมบูธของสมาคมตะกร้อประเทศไทยนะครับก็อนุเคราะห์ให้กับงานสภากาชาดไทยให้ดูให้ชมกันหลังวง30มาได้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอีก2 คืนนะคืนละ2 คณะเริ่ม 19.00 น.อีก30ครับ ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย2 คณะโดยท่านนายกธนาชัยประสิทธิ์
เปิดโรงแรมอยู่นู่น ห้วยขวาง โอ้โห
หลังบวงลูกเดียว
ไกล
เอาละ
เลยต้องนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน
เอาละ 1,660ขอลุ้น 2,000 อย่างเดียวผู้ชม ขยับเวลาได้ด้วยนะแชมป์นะ ประมาณ9 นาทีของหลัง หมาบ่วง15แต่กลับไปไว้เอ็มไว้มีไฟฟ้านะเอ็มนะบอกไว้ก่อนเขารวมกันเลยไฟเปล่ามีราชนาวีในหลง แล้วก็มีกองทัพบกในโอ๊ตเอาละได้แต้มเอาหน่อยไว้ร้อยเอกวิ่งหน่อยเว้ยอยู่ที่เรานี่แหละครับร้อยเอก หมาบ่วงมือไปแล้วครับ ไปแล้วครับ 1,705 คะแนนกดเข้าไป15 1,720มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะหนีไปไหน 2,000 ใกล้อยู่แค่เอื้อม ดักขึ้นไป ข้างเมืองมือหนีรอดหนีไปถ้ากูจับได้แล้วมึงเสร็จกูละ1750 5 ลูกแสงขยับไล่1795 1760เหลือเวลา7 นาทีครึ่ง โอ้โหเหลือเยอะมากผู้ชมหมาเปล่าดี เอาละ240 แต้ม ขึ้น 2,000 แบบที่เราสัญญากับผู้ชมไว้ไม่มีมวยล้มต้มคนดูนะผู้ชมนะนี่ผมพูดจริงผู้ชม อยากให้ดูครับไม่ได้ เรียกให้เพื่อจะลุ้นให้รอนานนี่ของจริงผู้ชม ให้ดูด้วย 2,000 แต้มว่านักกีฬาเขาทำได้ เอาไว้เอ็มไว้อย่าให้เสียชื่อไว้เอ็ม สโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ขยับกีฬาก็เก่งมา เอาแล้วโว้ย จัดช้าไว้ เอาละดีได้แต้มไปแล้วไว้เอ็มไว้ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ข้ามกลับมา ไฟปะโอ้โหไฟบวง25ได้แต้ม 1,800 คะแนนพอดีอยู่ที่หนึ่งปรบมือหน่อย ขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่ง เอาละช้าไป ขยับเอ็มถ้ามึงเตะ 2,000 นะ10 คะแนนผ่านไปทางนครปฐมบ้านพี่นะ เดี๋ยวพี่ให้ไปกินข้าวมีสองหลังให้มึงเลือกหลังแรกบ้านนี้เอ็มไซยาไนด์ หลังที่สองบ้านกำนันนกมึงจะไปบ้านใคร มีสองหลังให้มึงเลือก แต่ถ้าเป็นกูไปบ้านกำนันนกเพราะกล้องสองตัวดูไม่ได้ ดักขึ้นไปอีก ค่อยๆข้างบวงดี1825เหลือ100 กว่าแต้มแล้ว เหลือประมาณ6 นาทีสุดท้าย หมาเปล่า
ผู้เราไหน
พับเพียบ เอาละแต่10 คะแนนผู้เล่นหมายเลข2ได้แต้มได้แต้ม เบอร์2เบอร์9อยู่อีกเยอะ หลังห่วงมือศอกเอาเราวะ ขยับ แปรกันไปในตั้ม แม่พับเพียบเรียบร้อยครับผู้ชมแม่หมายเลข2นี่อะไรก็ได้ เนียนผู้ชมการยืนทรงตะกร้อดู หลังบ่วงลูกเดียว พับเพียบ1845พับเพียบ ไฟเปล่า ยงแล้วเว้ยศอกเฮ้ยร้อยฝัดแต้มเว้ย ได้นะ5 นาทีสุดท้าย หลังบวงขอลูกเดียวออส เอาละจับ1845ขออีกสัก3ลูกก่อนนะ ไฟเปล่าดี15 คะแนน 1860ไก่เข้าไปเรื่อยๆมาได้มาได้อีก15ได้นะมะนาวตัด30แต่ไว้ ข้ามกันไป ไฟ เปล่า พับเพียบเปล่า จะหมุนหนีไปไหน4 นาทีเสร็จไม่ถึง5ข้างวงมือได้นะออดโวย ไก่แล้วนะ4 รอบเต็มๆมะนาวตัด โอ้โหขยับ พับเพียบเปล่าเสร็จคะแนนครับหมายเลข2ร้อยตำรวจเอกเอกวีลื่นพลา จาก191ผู้ชมนู่นเลยครับนครบาลไฟเขา จับได้จับได้ ไก่ก็ไปเรื่อยๆ120 แต้มกับเวลาที่เหลือ3 นาที 45 วิ3 นาที120ไหวไหมเกือบ4เหมือนกัน มา ไฟเข่าปอบมือ40 แต้ม โอ้โหโดดเด่นเลยผู้ชมหมายเลข1ตั้งไว้ ไฟเข่าดี แปกันไปเอ็ม เอาละไฟเปล่าทะลุแดงได้แต้ม1935เอาละเว้ยยังไงกูก็ไม่โดนผู้ชมด่าแล้ววะวันนี้ รอลุ้น เรียกแค่เขาดูให้เขาอยู่ดู 2,000 เองก็ทำได้จริงๆ เอาละเอาละ1980เรียบร้อย ได้ เดี๋ยวพวกเรารวมใจกันเลยนะ อีก20 แต้มเอาละ ข้ามกันไป โค้งยัง ลูกละ20เอาละทีละ ขอลูกเดียว 2,000 ลูกนี้เตรียมง้างมือได้เลย เลยไฟเข้าตบมือ40 แต้ม 2020 โอ้โหผู้ชมเอ้ย เอาละตั้ง แล้วใครจะไปสู้ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าประเภทก่อนนี่สุดยอด40 คะแนนโอ้โหเฮ้ย 2,060 ไม่หยุด ไฟ เข้า2 นาทีสุดท้าย2 นาทีโอ้โหแถมให้60แล้วนะคุณผู้ชม มา เอาละออสตั้งไว้เอ็มอยู่อีก3 ทีมนะเอ็มนะ เหลือโอ้โหอย่าทำอย่างนี้สิออสอย่าทำอย่างนี้ บอกเลยนะผู้ชมอีก3 คณะนี่นะครับเป็นของใหญ่หมดเลยสโมสร กองทัพบกวันพรุ่งนี้นะครับคณะที่2แล้วก็วันเมื่อลืนนี้สโมสรการไฟฟ้านครหลวงใช้ผู้เล่นทีมชาติ4 คนเหมือนกัน แล้วก็ปิดท้ายงานนี้ครับวันที่17คณะ2สโมสรราชนาวีครับมาดูมาชมกันขาดแค่ผมคนเดียวผู้ชมที่เหลือชุดใหญ่ผมบอกเลยนะครับสโมสรราชนาวีอยู่ในการควบคุมของท่านเลขาธิการนะครับสมาคมตะกร้อประเทศไทยท่านพลเรือโทบุญชิตภูลพิทักษ์ผู้ชมวันที่17 2,000 นี่ ได้ดูได้ลุ้นกันละผมบอกให้อย่าไปไหนนะฝากบอกกันต่อๆไปด้วย เขาไปดึงใบ ไล่รอบ1 นาทีสุดท้าย 2,110 แต้ม ไฟเขาแน่จริงเตะ 2,200 เลยเอ็ม 2,200 ไปเลยโอ้โห 2,200 นิดใครจะไปไล่ เอาละช้าไว้เดียวยังได้นะเดียวนะเหลือ35 วิสุดท้าย ไฟเขาลูกเดียว ลูกนี้ก็ ยันไปก่อนไฟเขา เอาละตั้งไว้ ไฟลูกเดียว แต่ก็ไปเอ็มไฟเอาละช้าช้าโดดช้าเฮ้ยอย่าเข้าไปใจเย็นไว้เดียวไว้อนาคตอยู่อีกหลายปีอายุงานปล่อยให้เอ็มมันบ้าไป ปล่อยให้พี่เขาบ้าไป20 วิสุดท้ายไฟเขาดี แต่ก็ไปเอ้า ลูกเดียว ได้นะได้นะขยับ แต่ก็ไป เอาละออสแอดตั้งไฟ เข้า10 วิสุดท้าย 2,150 มาหนาวตัดไก่เข้าไปเรื่อยๆมา หนาวโอ้โหหน้าเข้าผู้ชมทีเดียว ตั้งขึ้นไป หมดเวลาไอ้หน้าหมดเอ้ยเตะมาอัดกูอีกอ่ะเข้าแถว สรุปผลการแข่งขันนะครับประเภทกอไก่สโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาทำได้จริงๆครับ 2,150 คะแนนตบมือสักครั้งนี้ครับผู้ชมโอ้โห ก่อนจะลุกจากที่นั่งกับ